คงน่าจะเป็นรถจาก HITACHI ครับจะเสียงหวีดขนาดนี้นะครับ น่าใช่เลยครับ มาแล้วครับ รถญี่ปุ่น แปด เอฟ เอ ขีดสามหกสี่ สีฟุ้งเฟียงมาแล้วครับ ไปแล้วครับสำหรับขบวน รถท้องถิ่นที่ สี่ห้าห้า จากนครศรีธรรมราชไปทางสถานียะลานะครับผม ถึงยะลาประมาณสี่โมง สี่สิบนะครับ ออกจากนครศรีธรรมราช สิบโมงยี่สิบไปถึงยะลาก็ เกือบห้าโมงพอดีครับเป็น สิบหก นาฬิกาสี่สิบนาทีครับถึงยะลาครับ ขอเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับ วันนี้เป็นวันเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับผม